สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ วันนี้มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยของวันที่ 16 เดือน 4 2564 มาแบ่งปันค่ะ สูตร 2 ตัวบนล่างค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องน้องนิปุณทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ตัวเลขมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ย้ำนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ มาชมตัวเลขกันเลยค่ะ แนวทางหวยรัฐบาลไทยของวันที่ 16 เดือน 4 64 สูตร 2 ตัวบนล่างค่ะ สูตร 2 ตัวบนล่างเจาะเน้นๆเลยค่ะ สูตรนี้เข้าบ่อยค่ะเพื่อนๆ 2 ตัวก็จะมี 03 38 18 95 98 68 เน้นนะคะเพื่อนๆ เน้น 68 เน้น 68 กับ 03 ล่างนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น เพื่อนๆคนไหนชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ คนไหนไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ จดไว้แคปไว้นะคะ สูตรนี้เข้าบ่อยค่ะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ